จากปริมาณน้ำที่เริ่มลดลงในหลายพื้นที่ เป็นเสมือนสัญญาณที่ดีในการที่จะก้าวผ่านวิกฤตมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 และประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่ทุ่งเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ในเขตจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยประสานสั่งการให้กรมชลประทานประสานความร่วมมือกับทางจังหวัด เร่งดำเนินการระบายน้ำเพื่อคลี่คลายสถานการณ์น้ำท่วมกลับสู่ภาวะปกติ โดยเฉพาะในเรื่องของเส้นทางคมนาคม เชื่อมโยงไปยังจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคกลางค่ะ
ในการที่กระทรวงเกษตรกรมชลประทานเข้าไปให้ความช่วยเหลือ ท่านบอกว่าอีกประมาณไม่เกิน 10 วัน ในเขตเทศบาลเมืองน้ำจะแห้ง โดยที่กรมชลประทานนั้นนำเครื่องสูบน้ำไปมอบให้แล้ว 30 ชุด
ไทยนะไปด้วยกันไทย